3 4 action คลิปนี้มีชื่อว่ายืนงในดงยางนะครับ ตอนนี้ผมมากรีดยางนะครับ ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้หรือหลายใจนะ แต่ว่าตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำยังไงดี หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ ทางไหนดีวะ เลือกใครดีโว้ย ตอบหน่อยได้ไหม เพราะว่าหัวใจฉันมีหนึ่งเดียวเท่านั้น กันเก่าก็ยังรัก กันใหม่ก็ซ้ำกัน หรือคำตอบนั้นเป็นฉันที่ควรตัดใจ